ตอนนี้หิวมากแล้วเมื่อกี้ทอมบอกว่าเมื่อกี้ทอมเห็นโฆษณา KFC ตัวใหม่คือมันมีชุดใหม่ว่า KFC Double Fun Dip แล้วทอมก็อยากกินมากเมื่อกี้ทอมสั่งทอมจะขออนุญาต กินไปด้วยแล้วคุยไปด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้คือคอมมันไม่สามารถแบบว่าเปิด คอร์ดได้เลยอะมันเด้งออกไม่รู้ว่าที่เน็ตที่บ้านมันเป็นอะไรเดี๋ยวมานะครับ ครับผม ก็เอาเป็นว่าทอมจะไม่เล่นกีตาร์แล้วแล้วกันเนาะทอมก็จะ เปิดเพลงแล้วร้องตามให้น่าจะง่ายกว่ามั้งวันนี้เพราะว่ามันเปิดคอร์ดไม่ได้แล้วทอมก็เป็นคนที่เล่นกีตาร์ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วด้วย โอเค ฟังไปด้วย สวัสดีทุกคนนะครับ นี่โชว์ สั่งมาอย่างเยอะเลย นี่ KFC Double Fun Dip นะครับ ที่ทอมอยากกินอ่ะคือทอมอยากกินตรงนี้เลย dip เขามี dip ให้เป็น cheesy flake cheesy flake อันแรกแล้วนี่คือ cheddar cheese sauce นะครับ แล้วอันนี้ก็มี spicy Korean sauce แล้วก็ nori flake มันเป็นแบบกรอบๆแล้วก็แบบมีสาหร่าย ไก่ลืมไก่ลืมแน่นๆแน่นๆ คือจริงๆต้องบอกว่าที่ทอมอยากกินอ่ะเพราะว่าปกติจริงๆทอมเป็นคนชอบกินไก่ทอด KFC อะไรอย่างงี้อยู่แล้วแต่ปกติเราก็จะกินแต่กระซอสธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือพอเขามีไอ้ตัว dip ใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าน่ากินมากขึ้น ลองแกะดู หอมมาก โอเค ถ้าให้เดาก็คือน่าจะต้องกินชีสแล้วก็จุ่มชีสก่อนแล้วก็จิ้ม จุ่มทอมมีความ แบบว่ามีปัญหากับการพูดจุ่มกับจิ้มจิ้มจุ่มจิ้มมากเลย แกะดีกว่า นี่ คือขอโทษทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาคือจริงๆแล้วผมพยายามจะ ไลฟ์แล้วก็อยากจะเล่นเพลง cover นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนว่าคอมมันไม่ค่อยโอเคอะครับวันนี้แล้วก็เลย น่าจะ ขอเป็นเปิดเพลงแล้วก็ฟังเพลงแล้วเราก็กินข้าวไป พร้อมกันดีกว่าเนาะ มา ใหม่ๆเลยร้อนๆเลย ความน่ากินของ ชีส cheddar cheese dip ตัวใหม่ของ KFC ครับ ดูสิ นี่ด้วย ดี ดีมาก เดี๋ยวทำกินไปด้วยร้องเพลงไปด้วยก็ได้ You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I have loved you for many years. Maybe I ain't just not enough. You couldn't realize the devil's fear. I'm tearing your soul. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. Same. 'Cause you don't think I know what you've done. But when อร่อย สำหรับทอมลองแล้วเมื่อกี้ก็คือตัวชีส cheddar cheese อร่อยนะ ลอง Spicy Korean Sauce มั่งดีกว่าครับ I know I'm not the only one. คือใครชอบชีสอ่ะ ก็ต้องบอกว่าโดนแน่ เพราะว่า ชีสเขาให้เยอะมากแล้วก็ แบบคือ real cheese อะไม่ใช่แบบว่าชีสปลอมๆอะ อุ้ย จิ้มผิด <laughs> ต้องจิ้มอันนี้ เขาจะมีเซตของเขานะก็คือนั่นแหละ ชีสก็จะมีที่เป็น cheesy flake Korean sauce ก็จะเป็นอันนี้ครับที่เป็น nori flake แบบนี้ ดีมาก ซิมแต่งตัวอยู่ กินคนเดียว น่าเดี๋ยวต้องออกไป เดี๋ยวก็ต้องออกไปธุระแล้วครับต้องออกไปวันนี้ Room39 ปล่อยเพลงด้วยเพลงใหม่ชื่อว่า เป็นทุกอย่างครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองติดตามเพลงใหม่ของ Room39 กันนะครับเพลงนี้น่าจะโดนใจใครหลายๆคนนะที่แบบว่า บางทีคุณเป็น พี่น้องกันเป็นคนที่คอยโทรปลุกตอนเช้าเป็นคนที่บอกกูไนก่อนนอนแต่สุดท้ายก็เป็นนกจ้า เป็นนกก็นั่นแหละครับเขาไม่เอาเราใช่ไหมล่ะก็เป็นนกก็ไปสิจิ๊บจิ๊บเลยจ้ะ อร่อย ไม่รู้ว่ากินไปด้วยแล้วก็มีความสุขเนาะ คือแบบ จากที่ชอบกินอยู่แล้วก็ชอบกินกว่าเดิม ดีตรงที่มีดิปเนี่ยแหละ เชื่อว่าใครใครหลายๆคนก็น่าจะชอบกินชีสแบบทอมอย่างทอมมาทอมชอบกินชีสมากเลย ดูดิ